เพลงใหม่นะช่วยกันร้องหน่อยนะคะ ถามหน่อยได้ไหม ว่าเธอซ่อนใครอยู่ในนั้น เห็นเธอมาลอยคิดถึงใคร แล้วในใจมันไหวหวั่นช่วยบอกกัน หน่อยได้ไหม ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร คิดถึงใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหม ช่วยตอบฉันที ว่าเธอรักใคร เธอรักใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร คิดถึงใคร ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหม ช่วยตอบฉันที
ขอเสียงตบมือให้นิวตี้นะครับ เวลาทำให้ใจเธอ และเวลาทำให้เธอ หมดรักฉัน
สวัสดีพี่ชายค่ะ
นะ
สวัสดีพี่ชายค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่แม็กซ์นะคะ
ครับผมเมื่อกี้แม่แอบฟังนิวตี้อยู่ในนิดนึง
อ๋อ
ทำไมวันนี้น้องสาวเราแบบมาแบบมาเรียบร้อยจังเลย
มัดขรึมอ๋อ
เรียบร้อยไปไม่ได้ครับ
ใช่ เอาเหรอเอาพี่ทำไมล่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณว่าไงคะใหญ่มาก
วันนี้ก็อยากจะบอกว่าแนะนำตัวนะครับแม็คนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่าแม็คดีใจมากๆจริงที่ได้มาคอนเสิร์ตนิวตี้
ค่ะ
ครับดีใจที่เป็น guest ที่นิวตี้นึกถึง
โอเค
ครับผมดีใจมากๆจริงก็ขอบคุณนะครับที่ให้แม็คมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ดีใจทุกครั้งไม่ใช่ดีใจทุกครั้งนี่ดีใจมากๆที่ได้มีมินิคอนครั้งแรกของนิวตี้ครับช่วยตบมือด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ก็ดีใจเหมือนกันอยากขอพูดความรู้สึกที่ทำไมถึงเลือกพี่แม็คนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ตั้งแต่วีคสุดท้ายที่หนูออกกับพี่ก็เป็นเพราะพี่แหละ
อ้าว เราจะมาแก๊งนี้
เอาไม่ใช่ล้อเล่นคือเป็นความรู้สึกดีๆตั้งแต่
ครับ นะฮะ
อ๋อที่อัน
ว่าแต่ว่าเปลี่ยนแปลงหรือยัง
โอ๊ย จบไปเถอะ
<laughs>
ก็จริงๆในความรู้สึกที่ อยู่กับพี่ชายทุกคนมา
ครับผม
เฮียเป็นคนที่นิวได้ร่วมงานค่อนข้างเยอะ เราเจอกันบ่อย
ก็กลาง
แล้วก็ เป็นพี่ที่รู้สึกเวลาอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจไม่ว่าจะกอดจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ โอ้ยเขิน น้องนิวตี้แล้วก็
คือเฮียก็ยังมองว่านิวแบบเป็นน้องเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังแบบคือพอน้องนั่นน่ะสิพอพี่มองว่าหนูเป็นน้องชายมั้ง
ครับ ครับผม
คือหนูก็พยายามสวยให้พี่เห็นว่าเอ้ยหนูสวยขึ้นพี่
สวยก็สวยขึ้นนะจริงๆ
น้องสาวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่น้องชายอ่ะคือ
เอาใครว่านิวตี้สวยขึ้นขอเสียงโฮหน่อยเร็ว
โอ๊ย ขอบคุณค่ะนั่นแหละก็เลยว่า
อันนี้พี่สองอยู่ไหนเนี่ยพี่สอง
นู่นค่ะตัวดำๆอยู่นู่นนะคะ
สวัสดีครับพี่สอง
สังเกตหัวตัวเองใครไม่รู้จักคะ
ก่อนที่แม็กจะได้เป็นพี่ชายเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะเป็นน้องชายแม็กเนี่ยคือแม็กก็ต้องไปขออนุญาตพี่สอง